อ่าสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์นะ จะเป็นแชร์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับอ่าว่าทำการเพิ่มแชร์นั้นทำยังไงนะครับ ก็มาดูผมและเอาไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เทส แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครมีดีแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้เลยอ่าชื่อใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับทั้งสี่อย่างนี้อ่าอีเมลชื่อผู้ใช้นะครับมัวได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงกับอ่าชื่อผู้ใช้จริงก็ได้เนาะแต่ก็เราทำการจดเอาไว้กันด้วยนะครับ การเราลืมนั่นเองอ่าทำการจดเรียบร้อยแล้วนะครับกรอกเรียบร้อยแล้วก็ทำการติ๊กสองช่องนี้กันด้วยนะครับอ่าทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะอ่าผมจะมาลงชื่อใช้งานกันนั่นเองนะครับ อ่าเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันก่อนนะครับ หมวดหมู่จะเป็นอ่าแพลตฟอร์มต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ เป็น Facebook TikTok ไอ จี นะครับ หรือว่าเป็น Telegram Twitter นะครับ ไลน์ อ่าหรือจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถเล่นดูกันได้เลยเนาะตรงหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่ามันเป็นอ่าการเพิ่มต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์นะครับไลค์อีโมจินะครับอ่าเพิ่มผู้ติดตามเนาะหรือว่าจะเป็นเพิ่มคนดู live stream นะครับ ระหว่างที่เราไลฟ์อยู่นะครับ สามารถการเปิดการมองเห็นได้เนาะด้วยการเพิ่มยอด live stream สดนั่นเองนะครับอ่าถ้าถูกใจหัวข้อไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับเนาะในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้อ่าผมก็จะมาเล่นกับฟังก์ชันด้านบนหน่อยนะครับ ตัวนี้เนาะก็จะให้เป็นหัวข้อให้เลือกนะ ผมก็จะกดไปที่หัวข้อ Facebook ตัวนี้นะครับอ่าแล้วดูตรงหมวดหมู่นะครับ มันก็จะมีอยู่ Facebook อันเดียวเลยนะครับ ก็ทำให้เราดูสบายตามากขึ้นเลยตรงนี้อ่าผมจะหาคำว่าแชร์โพสตัวนี้นะครับ กดไปเลยนะ แล้วดูตรงบริการอ่ายอดแชร์นะครับ ก็จะมีบริการราคาต่างๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นอันไม่ลดลงนะครับ หรือว่าจะเป็นรับประกันนะครับเขาก็จะมีหมดเลยนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับอ่าผมก็จะเลือกเป็นหัวข้อแรกไปแล้วกันนะครับเนาะหัวข้อนี้อ่าแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับให้ทุกคนหยุดอ่านหมายเหตุกันก่อนเนาะอ่าหมายเหตุตัวนี้นะครับก็คือคำเตือนนั่นเองนะครับ ถ้าเราทำอะไรผิดไปแล้วนะครับ เขาอาจจะอ่ามีคำเตือนว่าใส่ลิงก์ผิดนะครับ ไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับ สามารถใช้ลิงก์ลิงก์โพสเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่าทุกคนทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์กันต่อนะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ กดไปที่วันที่และเวลาเลยนะครับ ของโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มแชร์เนาะอ่าปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะกันก่อนนะครับทำการ Copy ลิงก์ด้านบนแล้วเอาไปวางได้เลย และเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณยอดแชร์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ก็ขั้นต่ำของทางเว็บไซต์จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ สูงสุดก็แสนหนึ่งผมก็ปั๊มไปนะครับร้อยหนึ่งพอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปเลย อ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ เป็นตรงนี้เราก็แค่รอยอดแชร์เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองที่ผมพามาทำเนาะอ่าก็สะดวกสบายนะครับ ไม่รบกวนเวลาพวกท่านแน่นอนถ้าจากการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดแชร์ต่างๆนะครับ ก็ใช้งานเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับในระหว่างที่ทำการรอยอดแชร์กันเดี๋ยวขออนุญาตไปแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกอ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับเน็ตช้านิดนึงเนาะอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับก็คือเลขออเดอร์ล่าสุดเนาะก็คือด้านบนนี้นะครับอ่าสามารถก๊อปไปแล้วก็แจ้งแอดมินได้นะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นนะครับเนาะยอดขึ้นช้าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สามารถแจ้งเขาโดยตรงได้เลยอ่าทางไลน์ก็ได้นะครับ หรือทางอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีบอกนะครับอ่าเราจะมีหัวข้อลิงก์นะครับมีวันที่และเวลานะครับ มีสถานะอะไรบอกหมดเลยนะครับ ทุกคนสามารถดูได้ตรงหัวข้อนี้อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนั่นเองนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจสัตว์ก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่าและตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นยอดแชร์แบบนี้เลยอ่าถ้าใครนะครับสนใจเพิ่มยอดแชร์แบบนี้นะครับเนาะอ่าทุกคนเห็นแน่นอนนะครับว่าแชร์มันเพิ่มขึ้นนะครับอ่าก็เพิ่มยอดแชร์แบบนี้นะครับ เพิ่มยอดไลค์หรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับเนาะอ่าตัวเว็บไซต์นะครับใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าต้องใช้รหัสอะไรของเรานะครับของ Facebook เนาะอ่าหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เราไม่ต้องใช้นะครับ เราก็ใช้แค่ลิงก์นะครับที่ผมทำให้ดูอ่าสนใจใช้งานนะครับ ลิงก์เว็บไซต์อยู่ด้านล่างนะครับ กดคลิกเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ทุกคนสวัสดีกันนะครับ